นี่คือเท้าซ้ายที่ซาตานสร้างขึ้นมา ความแรง ร้อย ไมล์ต่อชั่วโมง เขาคืออาเดรียโน จักรพรรดิแห่งบราซิล กองหน้าที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่โลกเคยมี แข็งแกร่ง เร็ว และยิงหนักเหมือนปืนใหญ่ เขาคือทุกสิ่งทุกอย่างของอินเตอร์มิลานและบราซิล เขากำลังจะครองโลก จนกระทั่งโทรศัพท์สายนั้นดังขึ้น พ่อของคุณ เสียแล้ว นั่นคือจุดจบ จักรพรรดิล่มสลาย เขาท้อจนไม่อยากตื่น เขาหนีซ้อม ติดปาร์ตี้ ติดเหล้า ร่างกายที่เคยแข็งแกร่ง พังทลาย เขาทิ้งเงิน ทิ้งชื่อเสียง กลับไปอยู่ในสลัมที่เขามีความสุข เพราะฟุตบอลไม่มีความหมายอีกต่อไป เมื่อคนที่เขารักที่สุด ไม่ได้อยู่ดูแล้ว เรื่องราวของอาเดรียโนคือยิงจนท้อ ที่เจ็บปวดที่สุด คุณคิดว่าถ้าพ่อเขาไม่เสีย เขาจะยิ่งใหญ่กว่านี้ไหม คอมเมนต์มา